นะครับอยู่กับสจรีวิวนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตัว Bluedio นะครับ ตัว Bluedio Powerful Sound ตอนนี้ ที่ ถ่ายแกะกล่องไปครั้งก่อนเนาะ เราจะมาดูกันว่าของเขาจะมีอะไรยังไงบ้างนะ เรามาดูกันเถอะ ต้น เอาซีลออก ซีลท่านจะแกะง่ายหน่อย แต่แกะระยับเลยนะ กล่องเขาก็ เปิดออกมา มีอะไรบ้าง ชึ้ง เฮ้ย หมดแล้วนะยังไม่มีอะไร โอเค มาค่อนข้างดีเลยนะ ค่อนข้างดีเลยนะครับนี่ข้างหลังกล่องไม่มีอะไร เปิดออกมาเป็นสล็อต นี่อะไร นี่น่าเป็นอ c เซสซอรี่เขาหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันอ๋อ นี่อ c เซสซอรี่เขาเขียนหน้ากล่อง หูฟังอเล็กติดแดงล่ะ ดูเปิดออกมา กึ๊บ ขาตั้งกล้องก็มีนะ ไม่ใช้ ชอบเรียวๆ มัน จริงว่ะ อ๋อ มีสายข้างในนะ ตึ๊ดดึงออกมา อ๋อ เป็นสายยางธรรมดานะครับ ไม่ใช่สายถักนะ จึ๊บจึ๊บ หมดละ ปิดฝากล่องไหม ไม่ต้องปิดหรอก ตัวหูฟังเขานะครับ ก็ โอ้ สัมผัสดีนะ หนัก หนักอยู่หน่อยนึงเดียว โอเค แกะดู อึดชะ อึดชะ ทำไมกาวมันเหนียวเลยนะ ใช้กาวยี่ห้ออะไรเลย ตั้งดีกว่านะ โอ้โห เอาเรื่องนะเนี่ย หนังสือว่ามันเก่าเก็บวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ ลองดู โอเค เก็บแล้วก็ใส่กล่องขึ้นไป เพราะเราเอาแต่ตัวมัน นะ จึ๊บ เก็บไว้ มันจะมีสายเกี่ยวด้วยกันได้นะ อ๋อ หลังมันเป็นแม่เหล็กนะครับ ถึงว่าทำไมมันหนักหลัง สายบอกตรงๆนะ ดูไม่แข็งแรงนะครับ สายเหมือนจะพร้อมขาดได้ตลอดเวลาเลย เดี๋ยวลองมาฟังกันดีกว่าเนาะ หัวเขานะเดี๋ยววันนี้ โอเค ต่อมามาดูที่กล่อง ตัวนี้ต่อ เสียบ ปึ๊บ เขามีอะไรอ๋อช่วง 3.5 ติดนิ้วใหญ่ ฝั่งนี่เขาก็จะมีกล่องเปล่า มีคู่มือให้นะครับผม คู่มือนะ User Manual ภาษาไทยไม่มี มีแต่จีน แล้วก็อังกฤษนะครับ บอกหลักๆเฉยๆ ไม่มีอะไรบ้าง มาดูคู่มือ บอกอะไร ยำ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  EN อ๋อ บอกแค่ว่า accessory เขามีอะไรบ้างหลักๆเฉยๆนะครับ พวก มีแม่เหล็กดูดไมโครโฟน X 3.5 นะครับ แล้วก็สายแปลงเขาเป็น นั่นแหละตัวรับ หลักๆก็ไม่มีอะไรต่อเนื่อง บอกสเปคการติดต่อ ของ Bluedio เขานะครับพับกลับไม่ได้เหมือนกันเหมือนเดิมได้นะทีเนี้ยทำไงดีเนี่ย ยัดๆเข้าไปเหมือนในกล่องกัน โอเค ช่างมัน ปล่อยมันไป เรามาดูต่อไปของเขาตรงนี้มีเป็น จุกยางเอาขาด แกะได้ครั้งเดียวนะครับครั้งต่อไปเก็บไม่ได้ละ จุกยางเขาก็ไซส์ใหญ่จ๋ากับ รู้สึกจะเป็นกลาง ให้มาก็ใหญ่อยู่แล้วนะ ใหญ่เอาเรื่องนะ มันยันยันยังไม่รู้ไหม รู้สึกส่วนตัวอ๋อไซส์เล็กของเขาเดิมทีเลยน่าจะเล็กสุด นะ นี่คือไซส์เดิมเขาแล้วก็ไซส์กลางใหญ่ นะ ก็หมดแล้วแหละ นี่ก็เป็น 3.5 เขาก็ แต่สายนี้มันหนาขึ้นนะมันรวมกันอยู่ แยกกันอยู่มันจะตาย ว่ากันไป อันนี้ก็แยก 3.5 หัวทองนะครับ สวยนะ มันเงาวิบนะ ทำดีนะทำดีอันนี้ผมชอบอันนี้ชอบ นะโลสวย แต่ อย่างว่าสายมันแลไม่ค่อยแข็งแรงแค่นั้นเอง โอเค ประมาณนี้ก็มาดูตรงหูฟังต่อ รอบด้านก็ไม่มีอะไร เหมือนหูฟังตามตลาดทั่วไปนะครับ in-ear หัวสายก็เป็น 3.5 ทองเหลือง นะหรือเปล่านะ ก็สวยดีสวยดีนะหลักๆถ้ามองเฉยๆก็สวยดี สวยแบบเรียบๆแต่จะเห็นชิ้นรอยต่อชิ้นงานอยู่หน่อยนึงเห็นไหม มันน่าจะเห็นไหมครับ มันมีรอยชิ้น ต่อชิ้นงานอยู่หน่อยนึงไม่เป็นไรหรอก เน้นใช้งาน นะ นี่อะไรไมค์มันเหรอนี่อ๋อไม่มีปุ่มกดนะครับไมค์มัน เดี๋ยวผมจะมาลองดูว่า เสียงเขาจะเป็นไงนะแล้วผมจะ มารีวิวฟัง นะ